ขออนุญาตเริ่มใหม่สักครู่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะ หลังจากจบหน่วยการเรียนนี้เนี่ย เด็กๆจะต้องสามารถแยกได้ว่า ข้อความไหนคือข้อเท็จจริง ข้อความไหนคือข้อคิดเห็นนะคะลูก ทีนี้เรามาดูข้อเท็จจริงกันก่อนนะคะคำว่าข้อเท็จจริงเนี่ย ข้อเท็จจริงก็คือ เรื่องราวนะคะลูกเรื่องราวนะคะ ที่ปรากฏขึ้นนะคะลูกมีข้อมูล ที่เป็นยังไงคะลูกมีหลักฐานอ้างอิงนะคะ น่าเชื่อถือได้ที่สำคัญก็คือต้องพิสูจน์ได้ อันนี้เขาเรียกว่าข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงก็คือเรื่องราวหรือข้อมูลที่มีหลักฐานอ้างอิงที่เชื่อถือได้ พิสูจน์ได้ อันนี้เขาเรียกว่าข้อเท็จจริงนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นล่ะ ข้อคิดเห็นเนี่ย จะเป็นลักษณะของการสรุปมาจากข้อเท็จจริง สรุปมาในที่นี้ก็คือการให้อะไรคะลูก เป็นการแสดงความรู้ เป็นการแสดงความคิด เห็นที่เป็นส่วนตัว เอาง่ายๆเลยก็คือข้อเท็จจริงก็คือ เรื่องราวที่สามารถมีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ ส่วนข้อคิดเห็นเนี่ย จะเป็นอะไร เป็นความรู้สึก เป็นความคิดส่วนตัวของบุคคลนั่นเองนะคะ บางคนบอกว่ามันคล้ายๆกับประวัติศาสตร์ ใช่ค่ะ มันคล้ายๆกับประวัติศาสตร์ลูกแสดงว่าประวัติศาสตร์เนี่ยก็เรียนเรื่องคล้ายๆกันใช่ไหมโอเค อันนี้ก็คือ เพราะว่าอะไรทำไมเราถึงต้องเรียนข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นนะคะลูก เพราะว่าในปัจจุบันในสื่อปัจจุบันมันก็จะมีสื่อโฆษณาเยอะแยะมากมายเด็กๆต้องแยกให้ได้ว่าข้อไหนข้อมูลไหนที่เขาให้เรามาเขาโฆษณาเรามาเนี่ยอะไรมันคือข้อเท็จจริง อะไรมันคือความคิดเห็นของสื่อโฆษณานั้นนะคะหรือในบทความแต่ละบทความเราต้องสามารถแยกได้เนาะแสดงว่าเด็กๆมีความรู้ เบื้องต้นเกี่ยวกับ ข้อเท็จจริง แล้วก็ความคิดเห็นแล้วคุณก็จะไปด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะคะย้ำอีกนิดนึงก็คือข้อเท็จจริงก็คือเรื่องราวที่มันมีอะไรมันมีหลักฐานอ้างอิงมันสามารถพิสูจน์ได้นะคะ ส่วนความคิดเห็นมันก็เป็นความรู้สึกความคิดส่วนบุคคลนะคะ ความคิดส่วนตัวนั่นเองนะคะโอเค ต่อไป มาดูตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างข้อเท็จจริงนะคะลูกตัวอย่างของข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงเขาบอกว่า แมวหมาแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อันเนี้ยมันสามารถพิสูจน์ได้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าข้อเท็จจริง ประเทศไทยไม่เคยมีหิมะตกมาก่อน อันเนี้ยก็เป็นข้อเท็จจริงเพราะอะไร เพราะพิสูจน์ได้ไง ก็ประเทศของเราเป็นไง ไม่มีหิมะตกอันนี้มันเป็นข้อที่สามารถพิสูจน์ได้มีหลักฐานได้นะคะ มาดูความคิดเห็นกันบ้างตัวอย่างของความคิดเห็นหรือข้อคิดเห็นนะคะหมาน่ารักและน่าเลี้ยงกว่าแมว ตรงนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าแมวเนี่ยน่ารักกว่าหมาก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลว่าบุคคลจะชื่นชอบต่างกันไหมหรือเหมือนกันไหมนะคะใครๆก็ชอบประเทศไทยทั้งนั้นใครๆในที่นี้เราอาจ จะไม่สามารถระบุได้พิสูจน์ได้เนาะว่าคนทั้งโลกเนี่ยหรือคนที่อยู่รอบๆประเทศเราเนี่ยเขาชอบคนไทยทุกคนหรือเปล่าเขาชอบประเทศไทยทุกคนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนั่นเองโอเคไหม แสดงว่าเด็กๆสามารถ แยกได้งั้นไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ช่องทางด้าน ซ้ายมือจะเป็นการ บอกว่าเป็นข้อเท็จจริงส่วน ขวามือจะเป็นข้อคิดเห็น เขาบอกว่าถ้าจากวันจันทร์ก็คือวันอังคารและวันพุธอันเนี้ยมันเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ตัวอย่างนะอันนี้คือตัวอย่างนะคะเดี๋ยวทีนี้คุยจะถามทีละคนเนาะ ละครเรื่องนี้สนุกที่สุดเลยอันเนี้ยมันเป็นอะไรคะมันเป็นข้อคิดเห็นใช่ไหมมันเป็นข้อคิดเห็นที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือมีหลักฐานอ้างอิงว่าละครเรื่องนี้มันสนุกจริงไหมบางคนก็อาจจะบอกว่าสนุกบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่สนุกก็ได้โอเคไหมคะ ทีนี้มาดู ข้อนี้ค่ะ เดี๋ยวถามทีละคนดีกว่าเนาะ ให้เด็กๆได้ตอบ ให้เด็กๆได้ตอบ โอเค วันนี้มากี่คนวันนี้เข้าเรียนกี่คนคะ ทำไมดู
20ค่ะ
ว่าทำไมวันนี้ดูเยอะๆผิดปกติเลยวันนี้ ฮะลูก <laughs> เพื่อนมาจากไหนกันเยอะแยะโอเคค่ะ รู้สึกว่าวันนี้เพื่อนเข้าเยอะมากเลยนะคะ มาดู เด็กๆเปิดกล้องทักทายกันหน่อยค่ะเข้ามาแล้วเปิดกล้องทักทายกันหน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะถามตอบกันนะคะถ้าถามตอบกันก็ต้องเห็นหน้าพูด เห็นหน้ากันถึงจะสนุกใช่ไหม การเรียนก็จะได้สนุกขึ้นด้วยโอเคไหมคะก็จะมีไม่กี่คนคนเดิมๆที่เปิดกล้องประจำเลย โอเค เดี๋ยวจะให้ ยกมือตอบนะคะยกมือตอบคนละข้อแล้วกันเนาะทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะช่วยกันตอบนะคะลูก ถามว่า จังหวัดเชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือของไทยอันนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นอะตอมมาก่อนเลยค่ะให้อะตอมก่อนค่ะ
ข้อเท็จจริงค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าภาค จังหวัดเชียงใหม่อยู่ภาคเหนือ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงถูกแล้วแน่นอน โอเค เดี๋ยวให้คนอื่นตอบบ้างนะคะ ทีนี้คนละหนึ่งคำถามนะคะลูก สีฟ้าสวยกว่าสีชมพู ส่วนสีเหลืองนั้นไม่สวยเลย ใครยกมือก่อนเมื่อกี้คุยมองไม่ทัน
ปอนค่ะ
ให้ปังปอนก่อน ให้ปังปอนก่อนค่ะ
หนูเห็นปังปอนยกคนแรกค่ะ
โอเคค่ะ
ข้อคิด
เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะลูกปังปอน
ข้อคิดเห็น
เป็นข้อคิดเห็นนะคะลูก เราไม่รู้หรอกว่าสีอะไรสวยกว่ากันเนาะ มันแล้วแต่บุคคลใช่ไหมโอเค ไอวี่ยกมือค้างไว้ เดี๋ยวให้ไอวี่ตอบต่อไปก็ได้ค่ะต่อไปค่ะ คนใส่แว่น
ข้อคิดเห็นค่ะ
เก่งทุกคน ไอวี่
ข้อคิดเห็นค่ะ
เป็นข้อคิดเห็นนะคะ โอเค เขาใส่แว่นเขาอาจจะเรียนไม่เก่งก็ได้ แต่ว่าสายตาเขาเป็นไง สั้นกับยาวใช่ไหมลูก ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นข้อคิดเห็นเอพิวยกมือรอให้เอพิวตอบค่ะ ต่อไปนะคะเอพิวนะคะ
ข้อคิดเห็นค่ะ
อันนี้เผ็ดจริงๆ ใครจะไปกินได้ล่ะ
ข้อคิดเห็นค่ะ
เป็นอะไรนะลูก
ข้อคิดเห็นค่ะ
เป็นข้อคิดเห็น คนคนนี้เขาอาจจะกินไม่เผ็ดใช่ไหม แต่อีกคนนึงเนี่ยอาจกินแล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่เผ็ดก็ได้นะคะ โอเคไหมคะต่อไป ไอวี่เอามือลง ไอวี่เอามือลง คนตอบไป
หนูอยากตอบอีก
นะ ให้คนอื่นตอบนะคะ ให้คนอื่นตอบนะคะ ต่อไปประโยคนี้ค่ะลูก จระเข้นกเพนกวินและเต่าออกลูกเป็นไข่ ใครจะตอบข้อนี้ ใครที่ยังไม่ตอบค่ะ ใครที่ยังไม่ตอบค่ะ ยกมือตอบหน่อยเร็ว ไอวี่ตอบไปแล้ว ให้เพื่อนหน่อยพัตเตอร์ค่ะ พัตเตอร์เปิดกล้องอยู่ให้พัตเตอร์
ข้อเท็จจริงเหรอคะ
เป็นข้อเท็จจริงค่ะลูก เป็นข้อเท็จจริงค่ะ สัตว์สามประเภทนี้นะคะ ลูกออกลูกเป็นไข่นะคะ อันนี้สามารถพิสูจน์ได้เป็นข้อเท็จจริงนะคะ เดี๋ยวให้คนใหม่บ้างนะคะ ต่อไปนกฮูกและค้างคาวออกหากินในเวลากลางคืน ใครไอดินกับขิมใครยกมือก่อนกัน
น่าจะไอดินค่ะ
ดินใช่ไหมโอเคปุ๋ยเงยหน้าขึ้นมาปุ๋ยไม่เห็นให้ไอดินก่อน
ข้อเท็จจริง
เป็นข้อเท็จจริงถูกต้องค่ะลูกเป็นข้อเท็จจริงสามารถพิสูจน์ได้นะคะนกฮูกกับค้างคาวในออกหากินเวลากลางคืนนะคะโอเคตอนนี้ข้อนี้ให้ขิมแล้วกันค่ะข้อต่อไปค่ะ ประเทศไทยมี3ฤดูร้อนฝนหนาว
ข้อเท็จจริงค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงสามารถพิสูจน์ได้นะคะ ต่อไป อ่ะ เค้กค่ะเค้ก ใครเปิดกล้อง เดี๋ยวถามคนไม่เปิดกล้องดีกว่าเนาะ คนไม่เปิดกล้องนี่สามารถตอบได้ไหมคะลูก ขวัญข้าวขวัญข้าวมาขวัญข้าวตอบข้อนี้ให้คุยหน่อยค่ะได้ไหมคะขวัญข้าว คนสมัยนี้อยากรวยกันทั้งนั้น เป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นความคิดเห็นคะ คิดว่า เป็นอะไรคะขวัญข้าว
จริง
หนูว่าข้อคิดเห็นนะคะ
ไอวี่ช่วยขวัญข้าวค่ะโอเคเป็นข้อเห็นนะคะลูกบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากจะรวยแต่เขาอยากจะใช้ชีวิต อยู่อย่างเรียบง่ายมีความสุขก็ได้ไม่จำเป็นต้องรวยมากก็ได้โอเคไหมบางคนอาจจะอยากอยู่แค่พออยู่พอกินก็ได้นะคะอันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะโอเคต่อไปเงินคือพระเจ้าบันดาลความสุขให้ทุกคน ใครจะตอบข้อนี้ยกมือ คนที่ไม่ได้เปิดกล้องหรือคนที่ยังไม่ได้ตอบช่วยหน่อยค่ะลูก ชึบชึบชึบ ยังอยู่ในห้องกันอยู่ไหมคะ ไอวี่เยียบก่อนไอวี่เยียบก่อนไอวี่มือลงก่อนถาม Google ค่ะ Google Google ค่ะ Google
ข้อคิดเห็นค่ะ
เป็นข้อคิดเห็นนะคะโอเคบางคนอาจจะไม่ถือว่าเงินเป็นพระเจ้าก็ได้นะ ต่อไปค่ะใครอยากมีลูกแฝดให้กินกล้วยน้ำว้าที่เป็นแฝด น้ำชาค่ะน้ำชาลูก เป็น
ข้อคิดเห็นค่ะ
เป็นข้อคิดเห็นถูกต้องค่ะ โอเคน่าจะพอเข้าใจกันเบื้องต้นแล้วเนาะก็คือข้อเท็จจริงก็คือเป็นเรื่องราวที่สามารถมีหลักฐานอ้างอิงสามารถพิสูจน์ได้ส่วนข้อคิดเห็นเนี่ยก็คืออะไรคะลูก ก็คือ ความรู้สึกส่วนบุคคลนะคะที่มีต่อเรื่องราวนะคะลูก ยังไม่หมดนะเดี๋ยวเรามีแบบฝึกหัดต่อ ทำไมไม่ลบให้ โอเคมีภาพนี้ค่ะเด็กผู้หญิงนะคะคนหนึ่งถือร่มอยู่นะคะฝนตกเนาะ ก็จะมีประโยคให้นะคะ5ประโยคด้วยกันเนาะขอคนที่ยังไม่ตอบนะคะตอบช่วยคุณครูก่อนนะคะ โซดาค่ะลูกโซดามาดูข้อที่1ค่ะ เขาบอกว่าเธอกำลังถือร่ม เป็นจริงเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นความคิดเห็น
ข้อเท็จจริงค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงนะคะคุยขอเขียนคำว่าจริงนะคะต่อไปร่มของเธอไม่เห็นสวยเลย โดมอนค่ะโดมอนช่วยตอบไหมคะลูกร่มของเธอไม่เห็นสวยเลย เดี๋ยวนะครูอยากให้เพื่อนมีส่วนร่วมเพื่อนๆใจเย็นๆรอสักครู่นะคะลูก โดมอนได้พิมพ์มาไหมเดี๋ยวนะห้องแชทอยู่ไหนนะ อ่ะ โดมอนได้พิมพ์มาหรือเปล่า ไม่มีแล้ว อ่ะจีจี้แล้วกันค่ะจีจี้อยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อ่ะจีจี้ช่วยหน่อยค่ะลูกร่มของเธอไม่เห็นสวยเลย เป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นความคิดเห็น
ความคิดเห็นครับ
โอเคอันนี้คิดเห็นนะคะลูกถูกต้องค่ะ ต่อไป จะถามเพื่อนก่อนนะ ใครที่ไม่ค่อยเข้ามาเรียนเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนวันนี้เยอะแยะก็เลยขอดูก่อน โดมันไม่ตอบนะอาปายอาปายค่ะลูกอาปาย ฝนตกไม่เห็นน่ากลัว เท็จจริงหรือข้อคิดเห็นเท็จจริงหรือคิดเห็น อาปาย
เพื่อนพิมพ์มาในแชทหรือเปล่าคะ
พิมพ์มาในแชทเหรอลูกโอเค โอเคเพื่อนบอกว่าเป็นข้อคิดเห็นนะคะอันนี้เป็นข้อคิดเห็นถูกต้องค่ะลูก ต่อไป ถาม แม็กทิวแม็กทิวสวัสดีครับแม็กทิวอยู่ในห้องอยู่นะครับ ถามแม็กทิวเธอควรรอให้ฝนหยุดก่อน เธอควรรอให้ฝนหยุดก่อน แม็กทิวคิดว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นครับ
ข้อคิดเห็นถูกต้องค่ะลูกข้อคิดเห็นถูกต้อง ตรงสื่อคุยอาจจะไม่สวยนะ เดี๋ยวนะ เขียนขี้เหร่ลง สุดท้ายเธอสวมเสื้อแขนยาว สี เธอสวมเสื้อแขนยาว ปื้มครับปื้ม
ข้อเท็จจริงครับ
เป็นข้อเท็จจริงนะคะโอเค ได้อยู่นะคะไม่ยากเนาะเหมือนมันโยงกับวิชา ประวัติศาสตร์ใช่ไหมลูกประวัติศาสตร์สังคมเนาะก็คือข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็น ดูสองคนนี้รู้จักไหมคะลูกสองคนนี้รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
เวียกับเบลล่านะคะลูกเวียกับเบลล่านั่นเองแล้ว มาดูกันค่ะ ว่า เวียเป็นคนหล่อ ช่วยตอบหน่อยค่ะ
ข้อคิดเห็นค่ะ
เป็นข้อคิดเห็นนะคะลูกบางคนก็อาจจะบอกว่าเวียไม่หล่อก็ได้เนาะ
ไม่รู้อะค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถพิสูจน์ได้จึงไม่สามารถที่จะเป็นข้อเท็จจริงได้อันนี้ก็เป็นอะไรคะลูก เป็นคิดเห็นนั่นเองนะคะเบลล่าไม่เหมาะกับเวีย
ข้อคิด
มีใครบอกว่าไม่
คิดเห็นค่ะ
ข้อคิดเห็นค่ะ
ข้อคิดเห็นค่ะ
เป็นข้อคิดเห็นค่ะเป็นข้อคิดเห็น ทั้งสองคนเป็นดารา
ข้อเท็จจริงค่ะ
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 เป็นข้อเท็จจริงถูกต้องค่ะลูกเบลล่าเล่นละครเก่งมาก
ข้อเท็จจริง
ข้อคิดเห็นค่ะ
เท็จจริง
ค่ะ
ข้อคิดเห็นนะคะลูกข้อคิดเห็น เวียเป็นคนขอนแก่น
ข้อเท็จจริงค่ะ
ข้อเท็จจริงค่ะ
ข้อเท็จจริงนะคะข้อเท็จจริงโอเค น่าจะสาม
อะไรเนี่ย
ได้ นั้น
มนุษย์สงบ
เดี๋ยวเราจะไปดูทักษะภาษาหน้าที่35ค่ะลูกเด็กๆเอาทักษะภาษาหน้าที่35ขึ้นมา เด็กๆสามารถมนุษย์สงบนะโม <laughs> อะไรลูก <laughs> เขาอาจจะอยู่ในยานก็ได้ค่ะนั่งยานอยู่ค่ะปังปอน โดมอนใช่ไหมโดมอน ยังเพื่อนยังไม่เป็นอะไรเพื่อนยังอยู่ในห้องนั่งเรียนกับเราอยู่ลูก โอเคค่ะ สรุปนะคะลูกข้อเท็จจริงนะคะข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะลูกข้อเท็จจริงเด็กๆเหมือนกับโยงกับวิชาประวัติศาสตร์เนาะเด็กๆต้องสามารถแยกได้ว่า อันไหนคือข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็คือเรื่องราวที่มันสามารถพิสูจน์ได้โอเคไหมคะ
หายไปไหน
ข้อคิดเห็นเนี่ยก็คือเป็นอะไรเป็นความรู้สึกเนาะเป็นความรู้สึกนั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่า
คุณครูค่ะหน้า35ใช่ไหม
หน้า35ค่ะลูก35
ยังไม่ได้ส่งอันนั้นคุณ
35กันแล้วเนาะ ใครที่ ไม่ค่อยได้เข้าเรียนนะลูกตอนนี้ทักษะภาษาขุยลงตั้งแต่หน้า1ถึงหน้าที่ วันนี้นะวันนี้คือหน้าที่35แล้วนะเข้าไปเคลียร์นะคะลูก
คุณครูค่ะ ยังไม่ได้ส่งหน้า34ข้อ4นะคะยังทำไม่
ก็ส่งสิคะลูกเพื่อนเขาส่งมาแล้วขุยก็ตรวจกลับไปให้แล้ว ใครเสร็จแล้วก็ส่งนะคะใครอยากได้คะแนนก็ส่งใครไม่อยากได้คะแนนก็ไม่ส่งนะลูกเดี๋ยวจะตัดเกรดออก
เดี๋ยวส่งวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
โอเค ทีนี้ เขามีแบบฝึกหัดมานะคะลูกเขาแบบฝึกหัดมาเขาบอกว่าให้เขียนคำโฆษณาสินค้า1รายการในกรอบที่กำหนดให้แล้วคำโฆษณาน่ะ เอามาวิเคราะห์นะคะว่าอันไหนคือข้อเท็จจริงอันไหนคือข้อคิดเห็นเราอาจจะคิดคำโฆษณาไม่ออกแต่ว่าเราก็สามารถแปลอะไรได้ลูก ไปดูในผลิตภัณฑ์ที่อยู่บ้านเรา มันมีอะไรบ้าง นม กล่องนม ขนม หรืออะไรก็ได้นะลูก เราเอามาดู เราอาจจะ ลอกโฆษณาของเขามาก็ได้นะคะ ลอกโฆษณาของเขามานะ แล้วเราก็มาเขียนลงไปในตาราง
คุณครูคะดูจากป้ายโฆษณาที่เขาติดตามบ้านได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะลูกก็ได้ค่ะ หรือว่าดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะลูกดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ เขาโฆษณาอะไรบ้างเนี่ยดูสิ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวคุยดูภาพก่อนนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดู
วันนี้เคยใช้แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาโฆษณาสักอย่างก่อน นี่
อันนี้ไม่อร่อย
ดีกว่า เป็นอะไรเนี่ยโฆษณาอะไรเอ่ย สครับแกะดำ
มันเป็นไว้ทาผิวค่ะหนูมีอยู่ที่บ้านอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอมีเหรอคะหนูอยู่ที่บ้านหนูก็ใช้เหรอคะลูกสครับแกะดำ
ใช่ค่ะ
สครับแกะดำสครับผงชาน้ำเนื้อเนียนละเอียด เขาบอกว่าอะไร ปรับผิวให้ขาวกระจ่างไม่กลับมาดำ
หนูใช้เหมือนกัน
ถ้าอยากเขียนโฆษณาเราอาจจะเอารูปมาแปะก็ได้นะลูกหรือถ้าใครไม่สะดวกปริ้นมาแปะเด็กๆก็ลอกคำโฆษณาของเขามาก็ได้นะคะลอกคำโฆษณาของเขามา อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะเราอาจจะไปหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาก็ได้นะลูก เขาบอกว่าอะไร ปรับผิวให้กระจ่างไม่กลับมาดำสารสกัดผลไม้และน้ำนม ลดสิวลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำ ดูผิวดูอ่อนกว่าวัยขาวใสทันที ผิว
คุณครูคะแคปหน้าจอไว้ได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะลูกหนูจะหาตัวอื่น
โอเค
เยอะแยะเลยนะลูกโอเคไหม
หาอื่นได้
ทีเนี้ย เรามาดูโฆษณาของเขาสิว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงอันไหนมันเป็นข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงที่มันสามารถพิสูจน์ได้ ข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้คืออะไรคะลูก
สารสกัดผลไม้และน้ำนม
ผงชงน้ำเนื้อละเอียดเดี๋ยวนะมันต้องดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวคุยยอดจุ๊บลงก่อน เราไม่เห็นข้างหลังเขาเนาะว่ามันผลิตจากอะไร ตัวนี้มันไม่เห็นอ่ะ อันนี้คือข้อเท็จจริงของเขานะคะ ข้อเท็จจริงของเขาคืออะไร สารสกัดจากผลไม้และน้ำนม อันเนี้ยตัวเนี้ยมันคือข้อเท็จจริงของเขาก็คือมันสกัดมาจากผลไม้ใช่ไหมอันนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ อันนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าของเขาเนี่ยมันจะมีอย.อยู่ข้างหลังใช่ไหม ว่ามันสกัดจากผลไม้และน้ำนม อันนี้คือข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ แล้วที่เหลือล่ะคะลูก ที่เหลือล่ะ ที่เหลือเขาบอกว่าปรับผิวให้กระจ่างใสไม่กลับมาดำอันเนี้ยมันเป็นอะไรของเขา
ข้อคิดเห็น
ใช่ มันเป็นข้อคิดเห็นเป็นตัวโฆษณาของเขาใช่ไหมลดสิวลดฝ้าลดจุกกัดลดจุก <laughs> จุดด่างดำตัวเนี้ย
ข้อ
มัน
ข้อ
ก็เป็นข้อเห็นของเขาว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย
ข้อเท็จจริง
ช่วยลดนี้ได้
ใช่แล้ว
ผิวดูอ่อนกว่าวัยขาวในทันทีโอ้ยอันนี้โฆษณาเกินจริงไปไหมอันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นนะคะลูกเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ผิวนิ่มเนียน ชุ่มชื่น อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นนะคะ โอเค อันนี้คือข้อเท็จจริงค่ะลูก อันนี้คือข้อเท็จจริงค่ะ คือราคาเป็นไงคะลูก ราคาแค่29 บาท อันนี้พิสูจน์ได้
น่ารัก
29 บาท โอเคไหมคะ ส่วนที่เหลือก็เป็นอะไร ส่วนที่เหลือก็เป็นข้อคิดเห็น อันเนี้ยคือลักษณะของการเอาโฆษณามาวิเคราะห์ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือข้อคิด เด็กๆอาจจะไม่เอาโฆษณาตัวนี้ก็ได้นะ อาจจะเอาโฆษณาตัวอื่นก็ได้นะคะ หรือไปดูโฆษณาตัวอื่นสิ เอาอะไรดี เอาดูอันนี้ก่อนนะ ดูตัวนี้ค่ะ นี่เขาโฆษณาอะไร ตัวนี้คืออะไรคะลูก โอเฮิร์บ ใหม่เครื่องดื่มสมุนไพรโอเฮิร์บ15 บาท น้ำผึ้งโสม สดชื่นมีชีวิตชีวา รากบัว พุทราจีน ร้อน เย็นสดชื่น สดชื่นมีประโยชน์จากธรรม
เห็นอร่อยเลย
เราคิดว่าอะไรคือข้อเท็จจริง
ราคา 15บาทค่ะ
สดชื่นได้มีประโยชน์จากธรรมชาติค่ะ
ราคา15 บาท อันนี้คือข้อ
อ่า
อันนี้เราพูดถึงข้อเท็จจริงก่อนนะ ข้อเท็จจริง อะไรอีกคือข้อ
แล้วก็ใหม่โอเครื่องดื่มสมุนไพรโอเฮิร์บด้วยค่ะ
อะไรนะคะลูก
ตรงที่มันเขียนว่าใหม่เครื่องดื่มสมุนไพรโอเฮิร์บอะค่ะ
นะ อ๋อเราก็เขียนเฉพาะคำโฆษณาของเขามาก็ได้ค่ะลูก แล้วก็เขียนยี่ห้อมาก็ได้โอเคนะคะ ข้อเท็จจริงของเขามีอะไรอีกบ้างข้อเท็จจริงตรงนี้ คือเป็นยังไงคะ
น้ำผึ้งโสม
น้ำผึ้งโสมสดชื่นมีชีวิตชีวา
ข้อเท็จจริงของเขาคือ ผลิตจากน้ำผึ้งโสมอันนี้คือข้อเท็จจริงของเขานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงของเขาเหมือนกันรากบัวพุทราจีน ส่วนข้อคิดเห็นของเขาคืออะไร ข้อคิดเห็นเขาบอกว่าถ้าทานน้ำผึ้งกับโสมแล้วเนี่ย อันนี้คือข้อคิดเห็นของเขาเขาจะบอกว่าสดชื่นมีชีวิตชีวา อันนี้เป็นข้อคิดเห็นของเขา ส่วนตัวเนี้ยคลายร้อนเย็นสดชื่น อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นของเขาเหมือนกันโอเคไหมคะ สดชื่นมีประโยชน์จากธรรมชาติ อันเนี้ยก็เป็นข้อคิดเห็นของเขาเหมือนกัน เพราะเราไม่สามารถพิสูจน์ได้เนาะว่ามันมีประโยชน์จากธรรมชาติขนาดไหนนะลูกเนี่ยไม่รู้เขาผสมน้ำตาลไปเท่าไหร่โอเคไหม ดังนั้น อันที่เป็นข้อเท็จจริงก็คือ รู้ว่าผลิตจากอะไร ราคาเท่าไหร่อันนี้คือข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ ส่วนที่บอกว่าสดชื่นมีชีวิตชีวาคลายร้อนเย็นสดชื่นมีประโยชน์จากธรรมชาติ อันเนี้ยเป็นความคิดเห็นของผลิตภัณฑ์เขาโอเคไหม น่าจะพอทำได้ทำได้ไหมคะเด็กๆ
ทำได้ค่ะ
ทำได้
ทำได้ ทีนี้เด็กๆก็แยกนะคะลูกเขียนโฆษณามาก่อน หรือใครไม่อยากเขียนโฆษณาจะไปปริ้นก็ได้มาแปะก็ได้นะคะ หรือใครไม่อยากไม่มีอุปกรณ์ ก็เขียนลอกโฆษณาที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะลูกลงมา แล้วเราก็มาแยกว่า โฆษณาของเขาอันไหนคือข้อเท็จจริง โฆษณาของเขาอันไหนคือข้อคิดเห็นโอเคไหมคะ วันนี้จะมีงานแค่หน้าเดียวนะคะ มีงานแค่หน้าเดียวโอเคไหม เสร็จแล้วให้ส่งเลยนะคะ เอ้าหายไปไหนอ่ะ ตอนนี้เหลือแค่ 10
คุณครูคะส่งพร้อมกันทั้งสองหน้าเลยนะคะ
ได้ค่ะลูกได้ค่ะ ส่งถ้าใครส่งงานมาเยอะๆตอนหลังเยอะๆคุยก็จะตรวจนะคะ แล้วก็จะส่งคืนเฉพาะหน้าที่ต้องแก้นะลูกนะ ตอนนี้เพื่อนหาย สอนไปสอนมายังไม่ได้เช็คชื่อเลยเพื่อนเหลือแค่15คน เพื่อนหายไปไหนต้อง4คน <laughs> โดมอนแหละคนนึงโดมอนนั่นแหละ ปังปอนไปว่าเพื่อนใช่ไหม เพื่อนหายไปเลย ปังปอน <laughs> บอกว่าเป็นมนุษย์สงบใช่ไหมลูก เพื่อนหายไปจากวงโคจรขุยเลย โอเค งั้นขอเช็คชื่อนะคะเด็กๆเปิดกล้องเช็คชื่อหน่อยค่ะลูก แล้วเดี๋ยวจะให้ไปทำงานนะคะ จีจี้ก็หาย โอเค เด็กๆเช็คชื่อค่ะ1 2 3 โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้แค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวการบ้านนะคะ ฝากอ่านด้วย เดี๋ยวคุยจะขึ้นเรื่องร่วมแรงร่วมใจ พรุ่งนี้เราจะมาสรุปเรื่องช่วยกันนะคะ ให้เด็กๆไปอ่านว่าตัวละครมีอะไรมีใครบ้างนะคะ ลูกเขาทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็ดูคำศัพท์ท้ายเล่มด้วยนะ ดูคำศัพท์ท้ายเรื่องด้วย โอเคค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขวัญข้าว